สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตไอเทมเด็ดจากแบรนด์แซบใน Sephora ที่งาน Sephora Press Day ค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกค่ะ นั่นก็คือ Rare Beauty ของ Selena Gomez นั่นเอง ซีซั่นนี้นางออกลิป matte ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ เนื้อดีสีฉ่ำมากค่ะทุกคน ใครชอบงานปากแบบฟุ้งๆ ละมุนละมุนบอกเลยว่าต้อง love ค่ะ มาต่อกันที่ Nudestix ค่ะ ไอเทมใหม่ก็คือ Blot and Blur Stick ชิ้นนี้เลยค่ะ ซึ่งเอาไว้ซับความมันบนใบหน้าค่ะ อยากจะซับตรงไหนก็ฟาดลงไปตรงนั้นเลยค่ะ ผิวเนียนปังขึ้นมาในทันที ส่วนอันนี้คือแป้ง translucent จาก Make Up For Ever ค่ะ ความล้ำก็คือเวลาจะใช้ก็ต้องหมุนตรงกระปุกค่ะ และปริมาณก็จะออกมาพอดีต่อการใช้หนึ่งครั้งเลยค่ะ ขอให้ดูความ glow ตอนเจอแดดค่ะทุกคน ปังมาก ส่วนอันนี้คือลิป matte ตัวใหม่ค่ะ มาพร้อม applicator ที่ตักเนื้อลิปขึ้นมาให้พอดีกับหนึ่งการทาเช่นกันค่ะ สีคือแน่นไปถึงดาวอังคารเลยค่ะทุกคน เห็นสีชัดแบบนี้แต่เขามีความยืดหยุ่นค่ะ ไม่ต้องกลัวแตกเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็คือ Ultra Violette ค่ะ แบรนด์กันแดดน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยหมาดๆเลยค่ะ ความแซ่บของนางคือเนื้อดีมาก ที่เห็นอันนี้คือกันแดดเนื้อเซรั่มนะคะ เนื้อคือบางเบาพอเข้าผิวแล้วก็คือฉ่ำมงมากแม่ อันนี้ก็คือสำหรับตัว และลิปก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ จุกๆ ไปเลยจ้า Jill Stuart ก็ฟรุ้งฟริ้งสุดค่ะทุกคน กระจกใหม่สวยตาหลุดมาก ส่วนอันนี้คือ lip and cheek ค่ะ เห็นละมุนละมุนแบบนี้นี่คือแอบติดทนเลยค่ะ ส่วนอันนี้คือสเปรย์กันแดดของ Supergoop ค่ะ ความเลิศคือฉีดทับลงเมคอัพได้เลย อยากจะเติมกันแดดตอนไหนก็จัดได้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ Juice Beauty นะคะ เป็นแบรนด์ออร์แกนิกมาจากอเมริกาค่ะ เซรั่มแอปเปิลเขียวที่ลองตัวนี้คือปังมากทุกคน ผิวฟูแบบตกใจ ใครสายออร์แกนิกอยากให้ลองค่ะ ส่วนอันนี้เป็น Pat McGrath Lab ค่ะ เขา X กับซีรีส์ Bridgerton ค่ะ สวยปังมากทุกคนเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์ คะแนนการละครก็คือต้องให้ ส่วน Tarte รองพื้นใหม่ก็คือแซ่บมากค่ะ เป็น soft matte งานผิวคือดีไม่มีจกตา ออกมาก็คือผิวแพงสุด มาที่ Pixi x Hello Kitty ค่ะ palette อันนี้คือปังมาก เดี๋ยวให้ดูสีค่ะทุกคน <gasps> ฉ่ำมาก ส่วนอันนี้ก็คือ Lip Tone ค่ะ เป็นลิปบำรุงเปลี่ยนสีได้ตามค่า พี เอช ของเรา ปิดท้ายด้วย Eye Balm จาก Drunk Elephant นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Ceramighty ค่ะ มี ceramide แบบจุกๆเลย และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราได้เก็บมาฝากกัน จริงๆ แล้วยังมีไอเทมแซ่บๆ อีกเพียบ ที่สำคัญคือทยอยวางขายแล้วนะคะ ใครสนใจเข้าไปได้ที่ Sephora ทุกสาขาเลยค่ะ